เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนานะครับน้องใครแชร์คลิปนี้ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีขอให้ถูกรางวัลในงวดที่จะถึงนี้วันนี้อาจารย์จะสรุปหนึ่งเมษาให้วันนี้บรรยากาศคนค่อนข้างที่จะเยอะที่สำนักปู่ใครเข้ามาคนละสองแชร์ขอให้ร่ำรวยครับวันนี้คนเยอะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเดี๋ยวจะฝากกล้องที่น้องมาครับทุกอย่างจะจบในคลิปนี้เท่านั้นครับฝากแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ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 สวัสดีตองสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ฝน จ้าสวัสดีฝนติดตกโอ้ยมาซาแล้วบ่ชินกับคนหลาย บ่ค่อยชินเด้ช่วงนี้นี่มื้อนี้คนหลายสุดแล้วในใน ในหลังจากนี้ก็เป็นยังไง
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ครับ
เพราะอะไรขึ้น โอ้ผมถ่ายคลิปกันเริ่มบัดเลย ถ่ายทุกมื้อบ่ลงจักเที่ย <laughs> สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้ พี พี เอฟ ซี มาให้กำลังใจเยอะเลยครับเนาะมื่อนี้ก็ขออวยพรให้ถึงสามตัวตรงในหนึ่งเมษายนเด้อ <laughs> สวัสดีครับ ป้า ใส่เคสเหรอ บ่ค่อยชินครับคนหลาย คนมาหลายมาโดดแล้วนะครับมื่อนี้คนหลายครับพี่น้องวันอาทิตย์อู้นนะครับเนาะ กะเป็นยังไงได้หลายบ่
เด็ก
พอได้ละอาจารย์
พ่อได้
ก็ได้อยู่เนาะคือได้เห็นวงในบ่มื้อนั้น
เห็น
อ่า
สี่หาทุ่ม
อ่าได้วงในอยู่เนาะ
ได้ยินอาจารย์เว้าล่ะ
ครับ ได้ยินอยู่เนาะหนึ่งสี่กับเจ็ดแปดมันส่งเลขทูปเฮา
ว่ามันฝันผลล่ะ
ครับ
มันทั้งหลับน้ำ
ครับ กะคือเลขเฮางวดเมื่อกี้อย่างที่บอกนะครับผมให้เน้นไปที่เลขทูปผู้ใดที่จะเบิ่งตอนนี้เพจปลอมมันหลายเลขมันก็จะมีหลายตัว มันก็จะมีหลายตัวเดียวเมื่อนี้ผมจะสรุปให้ว่าเลขแท้ตัวใดถ้าเขาไปเห็นเพจปลอมเขาอาจจะเห็นเลขนั่นแน่เลขนี่แน่สุดท้ายเขาก็จะว่าให้อาจารย์น็อตมึงให้ตัวใดกันเนี่ยมันคือหลายแท้นะครับเนาะเออแต่ว่างวดเมื่อกี้ถ้าใครติดตามเนี่ยมันจะมีเลขอยู่สองชุดระหว่างชุดเก้าศูนย์ หกศูนย์กับศูนย์สองมันพอกับศูนย์ห้ากับแปดศูนย์เจ็ด แปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์ เจ็ดแต่ตามที่อาจารย์บอกคืองวดนี้งวดเมื่อกี้เน้นไปที่เลขทูปแปดศูนย์ แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดนะครับถ้าใครดูไลฟ์สดวันสุดท้ายวงในเราก็คือหนึ่งสี่กับเจ็ดแปดวันนั้นนะครับเนาะอ่างวดนี้ผมได้ล้านเลย <laughs> โอ้ยยังก็ได้โอ้ออกกล้องอีกแล้วครับแต่ว่ากระใส่นี่ขึ้นละสามงวดเมื่อกี้ละ ว่าได้เงินได้เขามาให้ได้เพราะว่ามันโปกกันไปนะครับแล้วการ lottery สองร้อยยี่สิบใบแต่มีแต่แปดเจ็ดพี่น้องเจ็ดแปดบ่มี เออสัวคักว่าสนอกเจ้าของสำนักคือปึกแต่ว่าสนอกแต่ว่าก็ได้อันน่ะมองมันบอกว่าได้น่ะได้หลายอยู่นะครับเนาะ
เนาะ
ซื้อคักซื้อคักคือ ที่มาซื้อคักเนี่ยตอนที่ได้วงในมาผมได้กลางไร่สดนั่นเลยผมก็กดซื้อครับหลายๆให้เกิดมันก็ยืนอยู่น้ำผมมันซื้อห้าสิบบาทหมอนี่มันซื้อหน่อยครับ มันเบรกมากหนึ่งสี่ บอกว่าแหวหาร้อยมันค่าขี่ดีอยู่นะครับเนาะ มันได้หาสิบบาท <laughs> ร้อยหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคนไปเสือแดงได้เท่าไหร่ เศร้าบาทหมอนี่ ลูกน้องผม
คุณแม่ตัวก็นั่งไกลจากคนนี้ไหม
เดี๋ยวขึ้นนางแยกทีม ผ่อนจังหน่อยนะครับเด้อราคาเลขเมื่อนี้เดี๋ยวจะสรุปให้เลยนะครับเนาะงวดเมื่อกี้ก็เน้นเป็นเลขทูปแต่งวดนี้ อ่าต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันและไม่แอดเพื่อนไปหานะครับไม่ทักไปหาใดๆทั้งสิ้นถ้าเราเห็นอยู่ตอนนี้เป็นเพจปลอมนะครับต้องระวังด้วยนะครับมิจฉาชีพมันหลายนะครับเนาะมิจฉาชีพมันหลายละกะ อ่าเลขก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้สติในการรับชมด้วยไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับอาจารย์หู้ว่าออกตัวไหนอาจารย์ขี่เครื่องบินแล้วปะนี่นะครับเนาะ เลขงวดนี้นะครับซื้ออะไรก็ได้เดี๋ยวขอให้มีห้า เนี่ยผมฝันเห็นห้าสามมือซ้อน ในฝันน่ะเห็นห้าสองตัวนะครับเนาะเลขที่ชอบก็คือห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าแปดมีอยู่สี่คู่เท่านั้น ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็ห้าแปดสามตัวมีหนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ห้าหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดห้าแล้วก็ห้าหนึ่งแปดเม็ดเดียวคือห้าหนึ่งหนึ่งห้าแต่มากสุดเลยขันว่าอยากได้หลายตัวหนึ่งเจ็ดห้าตัวนี้ให้ไปตัดเอา เลขตัวนี้มีทีมากว่าฝันสามมือซ้อนฝันว่าบางมือกับฝันว่าออกเจ็ดห้าบางมือกับห้าหนึ่งบางมือกับสิบเจ็ดออกที่นี่สามมือติดก็เลยมากหลายนะครับถามว่า บ่ทุนหลายอยากได้เน้นๆก็แล้วแต่ดวงเราไผจะถือนี่ซื้อตัวเดียวก็ถือหรอกครับถ้าไผดวงบ่ดีนี่ตัดตัวไหนออกมันออกตัวนั่นล่ะอืมคืออย่างงวดเมื่อกี้เลขทูปเขาแปดศูนย์เจ็ดผู้ลางคนก็ซื้อแต่ศูนย์เจ็ดศูนย์ แปดแปดเจ็ดกลัวออกจังเนี่ยมันก็ออกเลยยังไง
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็ได้กันเอาแปดเจ็ดเจ็ดแปดนั่นแหละ
โอ้ได้อยู่แล้วครับเนาะผู้ลางคนก็ซื้อได้สามตัวว่าตัดก็มี แต่บัดนี้เลขทูบจุดไปแล้วเลขทูบน่ะจุดได้ แปดหกสาม ก่อนจุดนี่จักรจันทร์ห้องพร้อม แปดหกสามแปดหกแปดสามหกสามแต่ว่าถามว่ามักชุดใดหลายกว่างวดนี่ผมมักไปทั้งหนึ่งเจ็ดหาหลายกว่างวดนี้นะ อาจจะมักหลายกว่าเลขทูบแต่ว่าช่วงนี้เลขทูบมันไม่แห้งสองงวดติดแล้วเนาะงวดนี้จะเป็นงวดที่สามแต่ว่าตอนจุดเลขทูบแปดหกสามนี่จักรจันทร์ห้อง ห้องหมดแห้งครับ ครับแมนแมนแปดหกแปดสามแต่ว่าผมก็ซื้อไปเหมือนแหละล่ะทุนหลายงวดนี้ <laughs> ทุนหลายเอาทุกโตเด้นะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ดแต่ว่าหนึ่งเจ็ดหาคือดังนะผู้เปิดแอปขึ้น lottery ว่ามีเลยตัวตรงอ่ะว่ามี นะครับเนาะว่ามีเลยกลับมาอีกแล้ว แต่ว่าอันแปดหกสามเหลือทื่อๆอยู่นะครับเด้อ แปดหกสามมันเป็นเลขทูบเลขก็มีซ้ำนี่แหละครับมีอยู่สองชุดก็แล้วแต่พี่น้องสิไปเลือกเอาหรือว่าผู้ใดมีทุนกะดักไว้ห้าบาทสิบบาทพอได้ค่าปะทูนะครับเนาะเฮากะแล้วแต่ดวงดอกแนวมูนี่แม่อาจารย์บอกถือซื้อบ่ถือก็มี เช่นงวดที่มันเข่าก็ครับงวดเก้าหนึ่งงวดเก้าเจ็ดผู้ลังคนก็บ่ถืองวดที่บ่เข่าแปดเนี่ยดังๆเนี่ย ซื้อทุกโตก็มีเห็นไหมบ่ออกซ้ำแม่นว่าครับตอนผมให้แปดมันคือว่ามาคือมันมาอย่างเงี้ยผมบ่ให้ เออคนดาวมาสั่นแปดพ่อมึงบอกอยู่ไสทุกมือทุกมือเดี๋ยวนี้เปิด
แปดกับศูนย์ยังออกมาสองอาจารย์
แปดศูนย์นี่ผมอยากให้มันมาหลายรอบมา เดี๋ยวนี้ เฟซบุ๊กนี่เล่นบ่ค่อยได้คนด่า ติ๊กต็อกนี่ผมมาเล่นเลยเดี๋ยวนี้ คนด่าผมเอารูปนี่มีกาดยางน้ำก้นกระดาผมว่ามึงเป็นดาราเหรอทำไมต้องมีกาดปะนะตอนนั้นมันมือแห่คนมันหลายคนประมาณมือหนึ่งมันก็เลยต้องมีกาดคอยกันคนไห้เนาะครับเนาะมือสี่ก็ว่ามีกาดได้นี่เออคนกระดานะครับว่ามึงเป็นใครยังแต่แล้วจ้างกาดก็บ่ได้พี่น้องบัดนี้พิษหลายเออบ่ต้องมีละเด้อกาดบัดนี้ เออ นี่แหละคนบอกเลขว่าถือแค่ยังกับพิษเขาว่าแต่ว่างวดนี้มีหาผมคิดว่าหลายสำนักน่าจะให้หาเกือบหมดเลย เพราะว่าเลขมันมีที่มาเลขตัวนี้มันเดิน สูตรนี้มันเดินครับสูตรนี้มันเดินนะครับสูตรนี้มันกะมีอยู่ใน เฟซบุ๊ก อยู่นะครับ อาจารย์แซมกับปล่อยหาหลายคนน่ะปล่อยหาเหมือนนะครับเราคิดว่าคิดว่าน่าจะหาหลายไต้ฟ้ามูนั่นปล่อยหาเหมือนหนุ่มสุพรรณบ่หูว่าเราปล่อยหยังซี่บ่ แต่เขาป้าไม่ได้มีอาจารย์เราเขาผู้เดียวได้งวดเมื่อกี้ เอออาจารย์อื่นเขาป้าได้เมื่อกี้ เลย เขาแน่คุยโหลดเด้ ถึงด่ามาหลายงวดแล้วงวดเมื่อกี้แต่ว่าก็บ่ได้ไล่สด มือเลขออกผมเสียไปเห็นบ่
แม่นเห็นแต่ในทัก
ผมสวนอยู่ไอ้ทักเต้นคอยโพด คันแม่นผมนี่ผมดิตีลังกามือนั่นนะครับว่าอุตส่าห์เข้าเจ็ดแปดแต่ว่าก็มีเหตุอยู่ก็เลยบ่ได้บ่ได้ว่าไล่สดครับนะเรื่อง